อรุณเบิกฟ้านกกาก็เริ่มออกโบยบินนะครับ คนหากิน ก็เริ่มออกตีปลาค่อบ่าวยันพาม่วนพาเลาะสายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทั้งช่องบ่าวยันทุกๆท่านนะครับ ผู้ที่รักและชื่นชอบในการตกปลาสายเหยื่อสดสายคลองทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันที่ นี่นะครับ วงเวียนตำบลบางนางนะครับอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ผมก็จะพาออกหาตีตามคลองธรรมชาตินะครับ โดยมากับรถมอไซค์คู่ใจนะครับ เป็นผู้ใดนะครับ เจอผมนะครับ ถังสีขาวนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ทักทายผมได้นะครับ เดี๋ยวตำบลบางนางนะครับ ตำบล บ้านเก่านะครับอำเภอพานทองก็ทักทายผมได้นะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องบ่าวยันน้ำเนยนะครับ เด้อ ก่อนที่จะไปตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับวันนี้ก็ได้มาเป็นเหยื่อ เขียดจิกนะครับ หรือว่าเขียดหมานของผมมือเก่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ กับเทคนิคดีๆนะครับ สายคลองธรรมชาตินะครับวันนี้ก็ น้ำค่อนข้างที่จะแห้งแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ สายสด จะต้องไม่อดตายครับผม ครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับ เทคนิคการเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับสำหรับ หมายที่น้ำลดเยอะๆนะครับ หมายน้ำค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ แล้วก็อากาศร้อนนะครับ ผมก็จะลดตัวเบ็ดลงมานะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใส่เป็น 3O นะครับใส่เบ็ดตัวเล็กลงมานะครับ เหยื่อเขียดจิกเขียดหมานของผมคือเก่านะครับ สายสด เราจะต้องไม่อดตายนะครับ สำหรับ คลิปวิธีการสอนนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นผู้ใดอยากได้ก็เข้ามา เฮ็ดตามได้นะครับ เนื่องจากผมก็บ่ได้เฮ็ดขายนะครับ เป็นผู้ใดอยากได้ก็เข้ามาเฮ็ดตามได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเกี่ยวเหยื่อกันเลย เริ่มจาก ตัวบนแล้วก็เข้ามาตัวล่างนะครับ ตัวบน นะครับ คว่ำหน้าเขียดลงนะครับหงายเบ็ดขึ้นนะครับ แล้วก็เกี่ยว ให้ออกที่ทะลุจมูกนะครับ ผมจะเกี่ยวบ่ลึกนะครับ เนื่องจาก เบ็ดแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ส่งสายนะครับ ตัวที่สองนะครับ นี่นะครับ ผมจะ ใช้ขาผาดขึ้นมานะครับ ผาดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเกี่ยวเลยนะครับ นี่ครับ เกี่ยวเสร็จก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ และตัวที่สองครับตัวล่าง นะครับ ดึงเหยื่อให้ตรงนะครับ ยืดเบ็ดให้ตรงนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับต้องดึงเบ็ดให้ตรงดึงเหยื่อให้ตรง ถ้าเราดึงบ่ตรงนะครับเอาเกี่ยวตัวนี้ขยับขึ้นมานี่นะครับ มันจะให้เหยื่อเฮ็ดให้เหยื่องอนะครับนี่ นะครับ ให้ดูตรงโค้งนี่ครับนี่ โค้งเบ็ดนี่ถึงตรงไหนเขาก็เกี่ยวตรงนั้นนะครับ นี่ครับ เกี่ยวเสร็จแล้ว มาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเหยื่อจะต้องตัวตรงแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่กันสวะให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ท่อกันสวะให้เรียบร้อยแล้วก็ พร้อมลุยแล้ว สายสดไม่อดตาย เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม ตามขึ้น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 ครับขึ้นตามมาเลยครับ ขึ้นตามมาครับ ตามมาครับแต่ยังไม่กัดครับ เป็นคลื่นตามมาเลยครับ อุ้ย กัดบอลครับ อุ้ย รอจังหวะอยู่ครับรอจังหวะอยู่ โดนครับโดน หมายแรกก็จัดเลยครับ เอาหลุด โอ้ยหลุดครับ ของยาครับหลุดเลย โอ้ยน่าเสียดายครับ หมายแรกก็จัดเลยแต่หลุดนะครับ อะไรครับ โดดกัดเลยครับโดดกัดเลย โดนครับโดนแบบนี้ กัดครั้งที่สองครับ ไม่รอดครับ ดอกแรกโดดกัดเห็นโตเลยครับ ดอกที่สองครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวยกขึ้นเลยครับ ครับสายสดไม่อดตายครับ เดี๋ยวผมจับให้เบิ้งครับตัวนี้ก็ยังใหญ่เลยครับนี่ ครับแต้มแรกของวันนี้นะครับก็ขึ้นมาแล้วครับนี่ ตัวนี้ก็น่าจะ เกือบโลนะครับนี่ ผมว่าน่าจะไม่ถึงโลแต่ก็ เกือบนะครับนี่ ผมเอาให้ดูนะครับเบ็ด ต้นเบ็ดตัวล่างครับผม ครับหลังจากที่ กัดไปแล้วก็หลุดไปหนึ่งนะครับ นี่นะครับ โดนทะลุแก้มนะครับนี่ ยังไงก็ไม่รอดนะครับยกขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่าเบ็ดมัน เป็นเบ็ดตัวใหญ่นะครับนี่ เบิ่งเลยครับนี่ เบ็ด 3O ยกขึ้นเลยนะครับนี่ ถ้าเป็น 3O 4O ยกขึ้นเลยนะครับไม่ต้อง ให้ทิปเปอร์ก็ได้นะครับ ว่าเบ็ดมันตัวใหญ่ทะลุแก้ม อย่างนี้ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดนะครับ สุดยอดมันคือเก่านะครับ กับเหยื่อเขียดจิก สายสดจะอดได้ไงครับผม ถังหมานก็ ทำงานแล้ว วันนี้เอาถังหมานมานะครับวันนี้ นะครับ ถังหมาน ลงไปเลย ครับสายสดต้องไม่อดตาย เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับตอนนี้ยังเช้าๆอยู่เลย สายสดไปลุยกันเลย โอ้ยกัดบ่โดนครับ กัดบ่โดน กัดไม่โดนเหยื่อ ไม่มีรอยครับไม่มีรอย กัดบ่โดนเหยื่อนะครับ โดนครับโดน โดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้ตัวไงนะครับนี่ ปาด ตัวมันเริ่มเทิมเลยครับ โอ้เป็นปลาคอ กัดนึกว่าชะโด เอายกขึ้นเลยเอาชะโดอีหลีครับ เนี่ยมันที่แรกนึกว่าปลาคอ ครับ แต้มที่สองครับ เป็นปลาชะโด สุดยอดครับสายสดไม่อดตายครับผม นี่ครับผมมาตีนี่ มีห้อยตีมาก่อนนะครับนี่ หลังจากที่เหยื่อปลอมตีไปแล้วนะครับนี่รอยเหยื่อปลอมตีนะครับนี่ นะครับผมก็มาตีซ้ำนะครับ ขยับไปหนึ่งครั้งนะครับครั้งที่สองกับกัดเลยครับ สายสด นะครับไม่อดตายครับผม เดี๋ยวผมจับไปบ้างครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ แต้มที่สองนะครับของวันนี้นะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวกำลังห้าวเป้งนะครับนี่ เห็นไหมครับโดน นะครับเป็นเบ็ด 3O นะครับวันนี้ผมใส่ 3O นี่นะครับทะลุแก้มเลยนะครับนี่ นะครับอันนี้ 3O ตัวล่างอันนี้คือตัวบน ครับทะลุแก้ม โดนแบบนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับ สายสด จะอดได้ไงนะครับ สุดยอดหมานให้เขา กับเหยื่อเขียดจิกนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะปลดให้ดู นี่ออกมาแล้วครับ เป็นเบ็ดตัวบนนะครับนี่ กับปลาชะโด ข้างทางนะครับ เป็นไม้ที่ผมตีจาก เหยื่อปลอมตีเพิ่งออกไปนะครับนี่ผมก็มาตีซ้ำนะครับ เหยื่อสดตีต่อจากเหยื่อปลอมนะครับ แต่ก็ได้ผลดีคือเก่านะครับ ยอดถังหมานก็ได้ทำงานอีกแล้วครับผม นะครับ นี่ปลาช่อนตัวแรกนะครับอันนี้ชะโด ครับ ลงไปสายสด ไม่อดตาย ไปลุยกันต่อครับจะมีผลงานเพิ่มอีกบอ สายสดเราจะอดได้ไง ครับมาสรุปผลงานนะครับของเขียดจิกนะครับในมือนี้นะครับ ก็ได้มานะครับ2แต้มใหญ่ๆนะครับปลาคอนี่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ปลาชะโดมาอีก1แต้มนะครับปลาชะโดนี่ก็ได้ตายแล้วนะครับนี่ ก็ได้มา2แต้มใหญ่ๆเลยนะครับนี่ สุดยอดนะครับกับเหยื่อเขียดจิกเขียดหมานคือเก่านะครับ กับสายคลองธรรมชาติสายสด ยังไงเราก็ไม่อดตายนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ และก็รักในกีฬาตกปลาทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับคลิปต่อไปนะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องบ่าวยันนะครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม สายสดไม่อดตายเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไป